สวัสดีครับ วันนี้มาตัดหญ้าที่ บ้านชนบท แล้วก็มีรถตัดหญ้าครับแบบนั่งขับนี่ครับ ได้มาจาก พี่วรวุฒิจารุการนะครับ เป็นพี่ที่เคารพและนับถือกันครับ เขาให้มา ซื้อใหม่ก็น่าจะคันละเป็นแสนครับ รุ่น เอ็กซ์ ซี เอช หกสอง ครับ นี่ครับ ใช้มาแล้วครับ โอเคเลย มันซ่อมนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะ ดูว่า ทำไม แรงไม่มี รถรุ่นนี้ครับ เซ็นเซอร์มันเยอะ พอเราถอดแบตออกนะครับ แบตมันอยู่ข้างใน แบตซ่อมลูกหนึ่ง สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง แอมป์เนี่ย ลูกละ แปดเก้าร้อย ครับ แบตพวกบิ๊กไบค์ครับ เอาไว้ฉุด มอเตอร์สตาร์ทมือ แต่ผมไม่ใช้ครับ พอไม่ใช้ทีนี้ปุ๊บ ทางตัวเซ็นเซอร์ครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องอ่ะ มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ เป็นปุ่ม มันถึงจะจ่ายไฟครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านนี้ เนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมถอดให้ดู แป๊บนึงครับ เรามาซ่อมกัน นี่ครับ อ่า มันมีเซ็นเซอร์อยู่นี่ครับ มันต้องถูกกดลงไปครับ เครื่องมันถึงจะจ่ายไฟครับ สตาร์ทกับตรงนี้ มีเกียร์ มีความสูง ปรับความสูง อันนี้คันเร่ง มัน มันแตกแล้ว ประเด็นสำคัญคือเวลาเราจะยกตะเอามีดนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ อยู่ทางด้านใน เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะกดอยู่ มันจะกดอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้ มันจะกดอยู่ พอเรายกเพื่อจะทำการตัดเนี่ย เซ็นเซอร์มันจะเด้งขึ้นมาครับ เราไม่มีแบต มันจะเด้งปึ้ง มันทำพอเรายกขึ้นไปเงี้ย เพื่อจะตัด เครื่องมันจะไม่มีแรง เครื่องมันจะไม่มีแรงครับ แนะนำหาอะไรกดเซ็นเซอร์ไว้เนี่ยครับ ตรงเนี้ย กดแบบผมเนี่ยครับ กดตรงนี้ไว้ ง่ายๆครับ แล้วเครื่องมันก็จะมีแรง สำหรับตัด แต่วันนี้ก็ มีปัญหาอย่างตัว คาบู น่าจะลูกลอยน่าจะค้าง มันเร่งอยู่ตลอดเครื่อง ก็ตัดไปนู่นนะครับ สองไร่ ก็เพิ่งมาเสีย นู่นนะครับ ตัด แล้วก็หญ้าที่ตัดนะครับ นี่ครับละเอียดนะครับ มันละเอียด มันก็คมใช้ได้เลยครับ แต่ก็จะไปรับใบมีดหน่อยก็ดีครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนมีรับบ้าง เหนื่อยครับสองไร่ ก็กินน้ำมันไหม ประมาณ สี่ลิตร ผมใช้ประมาณสี่ลิตร ก็ตัดได้ประมาณสองไร่ครับค่อยๆตัดไปครับใช้เวลา หนึ่งวันเต็มๆเลยครับ ก็ขอบคุณ พี่วุฒิด้วยละกันที่ เอารถมาให้น้องได้ใช้ คือ มันไม่มีแรงเราก็มาปรับปรุงนิดนึงมันไม่เสียครับ มันสตาร์ทติดก็เราก็ดูแลง่ายๆครับถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับรูปร่างมันก็ประมาณนี้ คือถ้าเราถ้าถ้าสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือตรงนี้ปุ๊บ ไม่มีไม่มีใครนั่งเนี่ย แล้วก็ไม่มีตัวถังเก็บหญ้าเนี่ยมากดตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันจะไม่ทำงานไม่จ่ายไฟสตาร์ทไม่ติด ผมก็เลย กดเซ็นเซอร์ไว้หมดทุกเกือบทุกจุดแล้วครับ แล้วปัญหาหลักตอนนี้ก็คือเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ได้แก้ไขแล้วตอนนี้มาเป็น ปีกผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่คาบู ใช้งานได้ดีครับโอ้ อย่าไปทิ้งครับมันใช้งานได้ ทุ่นแรงได้เยอะเลยครับ ก็ถ้าใครมีรุ่นนี้ ลองไปทำตามผมดูครับ มัน ใช้ได้ใช้ได้ดีเลย และอีกอย่างก็สวิตช์สวิตช์ตรงนี้มันจะมันจะกรอบ เราก็ใช้ลวดเจาะให้มันอยู่เอาแค่สตาร์ทเปิดปิดครับ แบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ เอ่ออย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ยี่ห้อ Topsun เป็นมือสอง สำหรับผมนะครับมันมันมาจากญี่ปุ่นแล้วพี่วรวุฒิเขาให้มา ขอบคุณมากครับถ้า ใครมีรุ่นนี้ ลองซ่อมตามแบบผมดูครับมันใช้งานได้ดีมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ